SUN เปิดอาคาร Mini Factory 2 เสริมศักยภาพการผลิตสินค้าพร้อมรับประทาน ซันสวีทจำกัด มหาชน SUN เดินหน้าขยายศักยภาพการผลิตจัดงาน Grand Opening เปิดอาคาร Mini Factory 2 อย่างเป็นทางการรองรับการเติบโตของตลาดสินค้าพร้อมรับประทาน รู เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศเพิ่มขึ้น นายองอาจ กิตติคุณชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร SUN กล่าวว่าการเปิด Mini Factory 2 เป็นก้าวสำคัญของบริษัทในการพัฒนาและขยายตลาดสินค้ารูอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งมั่นที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่สะอาดปลอดภัยและมีคุณค่าทางโภชนาการให้กับผู้บริโภค โดยอาคารใหม่นี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถการผลิตพร้อมรองรับมาตรฐานสากล นอกจากนี้อาคาร Mini Factory 2 ยังให้ความสำคัญกับแนวคิดความยั่งยืน Sustainability ผ่านการใช้เทคโนโลยีที่ช่วยจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการวางแผนติดตั้งระบบโซลาร์รูฟท็อปบนหลังคาอาคารสอดคล้องกับแนวทาง ESG อีกทั้งได้รับการออกแบบให้ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่มีประสิทธิภาพสูงรองรับการผลิตสินค้าเกษตรแปรรูปพร้อมรับประทานในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์เทรนด์อาหารสุขภาพและไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคใหม่ พร้อมส่งเสริมให้เกษตรกรในเครือข่ายมีรายได้ที่ยั่งยืนยิ่งขึ้น สำหรับพิธีเปิดอาคาร Mini Factory 2 จัดขึ้นณสำนักงานบมจ.ซันสวีทจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีคณะกรรมการผู้บริหารระดับสูงพนักงานและแขกผู้มีเกียรติจากภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมงานเพื่อเป็นสักขีพยานในก้าวสำคัญของ SUN ในการขยายกำลังการผลิตสินค้าเกษตรแปรรูปคุณภาพสูงภายใต้แบรนด์ K4 ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านอาหารคุณภาพจากธรรมชาติเพื่อสร้างการเติบโตที่มั่นคงและยั่งยืนในระดับสากลต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน